โอมเอาอะไร สวัสดีค่ะ
เอาพวกที่
รายการ โมอาโมฮา
ราดข้าวราดข้าว
Thai Talk นะคะ วันนี้เราอยู่ที่
เออช่วย
ร้านแกงใต้ พัทลุงอ่ะอยู่ในจังห้วัดพัทลุงเป็นสูตรพัทลุงเลย
โอ
และเราอยู่กับคุณลุงอะไรคะ
คุณพี่คุณพี่
ชื่อชื่อชื่ออะไรสิ
พี่นพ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 
พี่นพ
พี่นกพี่นกนะคะวันนี้พี่อาหารใต้เราไม่เคย ไม่เคยออกเลยใช่ไหมว่าอาหารใต้มีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้มาดูว่าอาหารใต้มีเมนูอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวน้ำมันจะพูดเป็นภาษาใต้นะคะอ่ะ โอเคมีมีอะไรบ้างนี่
คั่วคั่วคั่วกินหมู
อ่านี่คั่วกลิ้งหมูก็คือเป็นคั่วกลิ้งหมูนะคะ
ผัดเผ็ดกบ
อ่านี่ผัดเผ็ดกบนะคะ คนคนใต้กินกินกบไหม
กินกบกินกบ
อ่ากิน
อืม
อ่าอันนี้ก็เป็น
ผัดเผ็ดกบ
เราบอกเอา
ผัดเผ็ดกบนะคะ
อันนี้คั่วกลิ้ง
ใช่ไหมแกงคั่ว
ซี่โครงผัดเผ็ดซี่โครงเหรอ
อ่าอันนี้เป็นผัดเผ็ดซี่โครงนะคะ
อันนี้ ต้ม
เขียวหวานต้ม
ไม่ใช่ต้มไอ้กะทิกะทิ
อ่าต้มถิต้มถิต้มถิก็คือ
กะทิ
อ่า
ต้มกะทิ
ขอชมหน่อยค่ะ
นะคะ
กะทิ
อ่า
ว้าว
ไก่กับ ไก่กับขี้ฟักอ่ะขี้ปลา
น่ากิน
อ่า
ขี้ปลาขี้ปลาขี้ปลา
นะ
อ่า
บ้านเราอ่ะ
กีปลาบ้านเล่านะเออคือกีปลาอะไรกี
เออ
ที่พระคืออะไรคะ
อ่ะกีปลาก็คือฟักค่ะฟักค่ะกีปลาอ่าต้มกีปลา
อ๋อเหรอ
นี่ปลาดุกหน้าใบยี่หร่า
อ่า อันนี้ดุกหน้าดุกหน้านะอันนี้คือ
ปลาดุกนากับใบยี่หร่า
ปลาดุกนาใบยี่หร่านะคะ แล้วก็อันนี้หน้าร้อนอันนี้
นี่ต้มกะทิ หยอดมะขาม
อ่า
ว้าว
ไก่
ยอดมะขาม
แกงกะทิยอดมะขาม
คือยอดมะขามไก่นะคะ
เออปลาโล
ว้าว
อ่ะอันนี้คือ
คุณ
ปลาโล
น่ากินทุกมันเมนูเลย
ผัดพะโล้
อ่าแกงส้มปลายาง
พะโล้
อ่านี่อันนี้อันนี้เป็นแกงส้มปลาย่างนะคะ
โอ
อืมขนมไม้ด้อง
อ่า
ขอดูปลาหน่อยได้ไหมคะ
หน่อไม้ดองใช่ไหมคะ
ว้า
อ่า
อ่า
ว
อันนี้แกงไตปลานำเคยบ้านเราอ่ะ
โอ้
อ่านี่นำเคยนำเคยก็คือเป็นอะไรภาษากลางนำเคย
กะปิเหรอ
กับ
ไตปลาไตปลา
ไตปลาไตปลาพุงปลา
แกงไต เอาเรียกว่าน้ำเคยเหรอ
อ่าแกงพุงปลาอะไรอย่างเงี้ยฮะ นำเคยนำเคยค่ะ
ว้าว ว้าว
อืม ก็คือมีหลายเมนูแต่ส่วนใหญ่อ่ะอาหารใต้เนี่ยจะใช้ ขมิ้นนะคะขมิ้นขี้มินภาษาใต้เรียกขี้มิน บ้านเราเรียกขี้มินไหมเออ
กิมินกิมินกิมิน
ขี้มินคือ ขี้มิน <laughs> ขมิ้นเราจะใช้ส่วนผสมของขมิ้นกับกะทินะคะ
อ
ซึ่ง
ื
อร่อยแล้วเราจะทานกับข้าวแล้วก็มีสตอสตอแล้วอาหารใต้เนี่ยสำคัญที่ตรงนี้นะ
ม อืม อ่ะตามมาดูเลยค่ะว้าว
ปีเคยเคยกับปี
เคยเคย ก็คือกะปิ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
กะปิก็คือจะหอม
คนหนึ่งน่าจะกิน
ดมดมใกล้ๆ
เนี่ย เนี่ย กะปิเนี่ย
อืม
คือเป็นตัวชูโรง
กระปุกละเท่าไหร่คะเนี่ย
เนี่ยกะปิของแท้เลย
ว้าว
นะ บ้านเรานะปิเคยเคยร้อย
ใช่เคยเคยร้อย
อ่านะคะหอมมากนะคะไม่ลูกต่อไหมลูก
ต่อไม่มีวันนี้ต่อ
เหรอ
อ่าลูกนี่
ไม่มีไม่มีสตอ
อ่าไม่มี
มีปักปักปัก
อ่ามีผักเนาะนะ
เนี่ยปักนอ
อ่า
อ่ามีผักเนาะก็คือ
โอเค
ผักผักเนาะเนี่ยผักเนาะก็คือ
อะไร
ผักกับกับแกล้มที่เรากินเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ตามมาดู
อ๋อ ผักแหนมเหรอคะ
ค่ะผักแหนม นี่นี่ก็ มีไอ้ไข่บูชาไอ้ไข่นครนะไอ้ไข่ นะคะอ่ะนี่ อันนี้คือเมนูเลยที่แบบ
โอ้นี่สั่งมาแล้ว
อ่ะ ภาคใต้อาหารใต้ก็จะเป็นเมนูแกงเผ็ดนะคะใส่กะทิ อืม อ่ะอันนี้เป็นผักเนาะผักเนาะก็คือเป็น
ว้าว
ผักแหนม
เป็นเป็นเครื่องเครื่องเคียงเหรอ
เป็นเครื่องเคียงเครื่องเคียง
อ่า ผักแหนมอันนี้คือเหมือนเป็นใบมะตูมใช่ไหม
ใช่ใช่ใบมะตูม
อ่า ลูกนี้เรียงไรนี่เลยอันนี้เรียงไรนี่
อันนี้ watercress ใช่ไหมคะ
ฮะ มะตูมแขกเหรอ
อันนี้ watercress
อ่ะ watercress ไหม watercress ไม่ไม่ไม่อยากอยากไม้บ้านเราไม้ไหม
ไม่ไม่ไม่
ห้าไม้ห้าไม้คือไม่มี
อ๋อไม่มี watercress เป็นแบบผักรุ่นใหม่เนาะ
อ่า ค่ะ
โอเคค่ะ
อันไหนหลังแหลงแหลงใต้นิดนึงให้ให้นี่
อันนี้คนใต้เหมือนกัน
ครับสวัสดีครับ
หล่อเลย
แหล่งใต้ได้ไหม
ได้ได้ครับ
ได้
โอ้เป็นคนที่ไหนคะ
คุณพินครับ
โอ
เออ้คุณพี่
ปุนพิน
คุณพิน
สุราษฎร์ค่
เมืองคนดีเมือง
สุ
ะ
คนดี
ราษฎร์เหมือนคนดี
ใช่เมืองคนดี
เชิญชวนมาให้กินร้านนี้นะ
อันนี้น้องน้องเข้าไปใกล้ๆอ่า
นะคะ ค่ะ
อ่าท่านอธิบดีหน่อยนะคะ โอเค วันนี้นะคะ <laughs> เรามาร้านอาหารไทยค่ะ ซึ่งร้านอาหารไทยก็มีหลายภูมิภาคเนาะ
ค่ะ
มีอาหารภาคเหนือ
ค่ะ
อาหารภาคกลาง
นี่อยู่ตรงไหนอะ
ค่ะ
อาหารอีสาน แล้วก็วันนี้เรามาชิมอาหารใต้
อาหารอาหารใต้ไหนจะคุยกับเราซื้อนิดนึงนะคะ เราซื้อขาเราซื้อรู้สึกยังไงกับอาหารภาคใต้เคยชิม
พูด พูดเป็นภาษา
ใกล้ๆ
ไหมคะ
จีน
ข้างวัดถ้ำเสือนะ
อืม
ทางวัดถ้ำเสือ
จะได้รู้
ก็
พี่เชน
อร่อยครับแต่รสชาติอาจจะแบบดูจัดจ้านไปหน่อยสำหรับใช่สำหรับคนภาคกลางครับ
จัดจ้านสำหรับคนภาคภาคกลาง อ่า
อาจจะดูแบบจัดจ้านไปหน่อย
ว้
พูดภาษา
เสียง
าว
จีนนี่
เสียงหล่อเลยอ่ะ
เสียงหล่อมากโอเค
พูดภาษาจีนเนี่ย
ขอบคุณทุกคนมากนะคะ วันนี้แล้วก็ขอบคุณคุณขิงด้วย
ค่ะ ขอชิมเลยได้ไหมอ่ะ
ก็ร้านที่ร้าน
ใช่อ่าชิมชิมชิม
ให้ชิมให้ชิม
เอาเอาเอา
เอ้า
ให้ให้ท่านผู้ชมชิม
เอาเอา เราขอชิมเลยดีกว่ามาเอาเอากับนี้
เออ
เอากับอะไรดีนี่
อ่ะชิมทีละรายการนั่งนั่งลงไปได้ไหมคะ
อ่ะได้ค่ะได้ค่ะ
จะได้เห็น
ต้องพูดคำว่าร้อยแรง
อ่ะร้อยแรงไหมร้อยร้อยเล็กได้แรงออกนะ ไหม อ่ะอันนี้
โอ้ยบอกพิกัดด้วยเขาจะได้
เซฟอีลี่
อันนี้อะไรนะคะ
รู้นี่
คั่วกลิ้ง
<laughs> เจ้าอีสาน
คั่วกลิ้งอืม
ถ้าอร่อยรบกวนบอกพิกัดร้านด้วยอ่ะชิมเมนูแรก
เอาตามความเป็นจริงนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช
อืม
มัน่มันมีจีมันมี
ร้อย
จี พี เอส อยู่
จริงไหม
อืม
ชื่อรุนนะ
อร่อยเลยแหละ ไม่ไม่ไม่ได้ยอ
เมื่อกี้ชิมเมนูคั่วกลิ้งใช่ไหมคะ
อืม ใช่ อันนี้อันนี้อันนี้ภาษาไทยทึ่งเครืองทึ่งเครือง ก็คือ
อ๋อ ถึงเครื่อง
เข้มข้น
ชื่อร้านข้าวแกงใต้พัทลุง
อืม
อ่า เราแนะนำไปแล้วนะ
หลังวัดถ้ำ
อุ้ยเผ็ด
ใกล้ๆวัดถ้ำเสือ
เสือ
หอมมาก
หลังวัดถ้ำเสือ
อันนี้เป็นสูตรแบบพัทลุงจริงๆนะ มันจะหอมเข้มพริกไทย อ่ะ แล้ว
ต่อไปเมนูที่สอง
อื้อหือ
แกงกระดูก
คนดูนั่งกลืนน้ำลายคึกๆนะ แล้วก็อันนี้ อืมเผ็ดสูสีกัน อืม
โอ้โห น้ำลายไหลเลยค่ะ
อร่อยจริงๆไม่ไม่ไม่โม้ไม่โม้
ค่ะ
เอาชิมนี้หน่อยสิไม่ไม่เคยเห็น
ไม่มีช้อนกลางนะเรา
อ่ะต่อไปต่อไป
เลยนี่
อันนี้ไอ้มะขามอ่อน
อ่ะมะขามอ่อมเดี๋ยวเดี๋ยว มามา
หน้าตาคล้ายๆกับ เอ่อ แกงอะไรนะ โคโคนัทอะ
แกงกะทิไง
แกงกะทิ
Chicken coconut milk
อันนี้แหละตัวชูโรงน่าจะอร่อย
แต่มันใช้
แล้วเราควรจะกินอันเนี้ยอันแรก
ยอดมะขามอ่อน
อ่าฮะ
เอ้ยไม่เคยเห็น
ๆอืม
อื
ภาคใต้เขาจะนั่นกันมันจะเปรี้ยวๆ
ม
อืม
มันจะแทนนั่นนะ
เปรี้ยว
เหมือนต้มข่าไก่เนาะ
อ่ะต้มกับไข่แต่จริงๆเราควรจะชิมอันนี้ก่อน อันดับแรก
ว้าว
เพื่อจะไม่ให้ลิ้นเราเสียไป แล้วก็ค่อยมากินตัวนี้
แล้วก็ปลา
อ่า แล้วสุดท้ายก็จะเป็นปลานะคะ
โอเคค่ะ ช่วยปิดคลิปนิดนึงเพราะดิฉันหิว
โอเค ใช่ทุกคนหิว <laughs> โอเค
ใช่ ใช่ค่ะช่วยช่วยแนะนำนั่งตรงนั้นก่อน
ปิดคลิปที่เราซื้อค่ะ
นั่งตรงนั้นค่ะ
ปิดคลิปที่เราซื้อค่ะ
ไม่ไม่ จบคลิปแล้วค่ะ เราซื้อก็หิวทุกคนหิวแล้วค่ะ
โอเคนะคะสวัสดีนะค
แล้วก็บอกพิกัด
ครับสวัสดี
บอก
ะ
ครับ
พิกัดด้วยอ่า
ค่ะ
ที่นี่คือที่ไหนนะคะ
ร้าน
กาญจนบุรี
ใช
ทางวัดถ้ำเสือ
่
มอบมอบมอบรางวัลให้
ร้าน
ร้านแกอามอบรางวัล พี่นพมอบรางวัล
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่นพนะคะ
ขอขอสำเนียงเหล่าซื้อได้ไหมคะดิฉันชอบสำเนียงเหล่าซื้อมากเลย
ค่ะ
ขออ่านอีกรอบนึงได้ไหมคะได้ไหม
อ่าโอเคนะคะ ตอนนี้วุ่นวายมากก็คือต้องขอ
ขอให้ เราเราซื้ออ่านได้ไหม
ขอจบคลิปกันไปนะคะ อย่าลืมนะคะอ่าพบกับ Mormoha ได้ทุกวันศุกร์
ค่ะ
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 สำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วขอให้ทุกคนกินอาหารใต้
สวัสดีค่ะ
อย่างมีความสุข
แบบมีความสุขค่ะ
ยังมี
อย่าลืมถ้าชอบวิดีโอนี้กดไลค์กดแชร์และกด
ไปแล้ว
subscribe Mormoha Thai Talk Channel สวัสดีค่ะ ดูน้องเมลอนกินไปเลยค่ะ
อืม อืม อร่อยร้อยยุ่งร้อยยุ่ง
โอ้โมชอบมาก
ร้อยหมักเลย
ร้อยแรงร้อยแรง
อืมร้อยแรง ไม่มีร้อยหมักนะร้อยแรง